ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน วันนี้ผมพาพี่น้องมาที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน มารู้จักต้นไม้อีกหนึ่งชนิด นี่ครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้จ่าไหวปลูก อยู่ที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน อยากจะนำพาพี่น้องมาพบปะกับเขานะครับ พี่น้องดูอาจจะไม่ทราบว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอะไรนะครับ จ่าไหวบอกได้เลยว่านี่คือต้นสะเดานะครับผม ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง พ่อหลวงได้เป็นปรัชญาของพ่อหลวงนะครับ พืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ส่วนต้นสะเดานะครับ จะถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจก็ใช่ เป็นไม้ใช้สอยก็ดีนะครับ ไม้กินได้ยิ่งดีครับผม นี่แหละคือต้นสะเดา วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาพูดถึงว่าไม้แต่ละอย่าง ไม่จำเป็นต้องมีประโยชน์อย่างเดียว สามารถที่จะเป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้ ไม้ใช้สอยก็ดี ไม้กินได้ยิ่งมีประโยชน์นะครับสำหรับต้นสะเดานะครับ ต้นนี้จ่าไหวปลูกไว้ยังไม่ถึง 10 ปี เป็นต้นสะเดาที่มีประโยชน์มากนะครับ มันเป็นพืชที่กินได้ พืชใช้สอย และก็เป็นพืชเศรษฐกิจ เขาจะโตเร็วมาก โตเร็วน้องๆกับต้นสักนะครับสำหรับต้นสะเดานะ เป็นไม้เศรษฐกิจก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่นำไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือไปสร้างบ้านเรือน สร้างโรงเรือนนะครับสำหรับคอกวัวนะครับ เล้าเป็ดเล้าไก่ได้หมด ก็เป็นไม้ใช้สอย ถ้าเป็นไม้เศรษฐกิจก็ไว้ขายได้นะครับ ไว้ให้ลูกให้หลาน นี่คือไม้เศรษฐกิจ เมื่อต้นสะเดาโตขึ้นนะครับ ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ประโยชน์ที่สี่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาเอง หรือว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ จะตามมา เราทำแค่ประโยชน์ที่หนึ่ง พืชกินได้ ประโยชน์ที่สอง พืชใช้สอย แล้วก็พืชเศรษฐกิจ ประโยชน์ที่สี่ไม่ต้องทำนะครับ เขาก็จะตามมาเองนะครับ ก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมารู้จักต้นไม้ต้นนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้สำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินครับผม อยู่ที่นี่ก็มีหลายต้นนะครับสำหรับต้นสะเดาที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินสำหรับคลิปนี้ก็คงจะอำลาไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน บ๊ายบายครับ ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กระผม จ่าสิบเอกไสว ไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ